ขั้นตอนการบันทึก Journal Voucher ด้วยตนเองในระบบ Carmen นะคะ เราสามารถใช้งานผ่านตัว Module General Ledger คลิกที่ Function Journal Voucher ค่ะ มองหาปุ่ม Add ซึ่งอยู่มุมบนขวามือ ทำการคลิก Add เพื่อเริ่มขั้นตอนการสร้าง Journal Voucher เลือก Prefix นะคะในการใช้ในการบันทึกข้อมูล ข้อมูล Prefix นั้นหมายถึงการแบ่งหมวดหมู่ข้อมูลของเอกสาร โดยเลขที่เอกสาร Journal Number นะคะ ตัวระบบเนี่ยจะทำการ running ให้อัตโนมัติ หลังจากที่เราได้ทำการกด Save เอกสาร Journal Voucher เรียบร้อยแล้ว ระบุข้อมูลวันที่นะคะในช่อง Date เพื่อใช้ในการบันทึกข้อมูลบัญชี ใส่ข้อมูล Description ของ Journal Voucher ใบนี้ ยกตัวอย่างเช่น บันทึก Accrued Expense เราสามารถเพิ่มรายการบันทึกบัญชีโดยการกดปุ่มเครื่องหมายบวกบนแถบสีน้ำเงิน ระบุข้อมูล Department Code หรือแผนกในการบันทึกรายการ ระบุข้อมูล Account Code ที่เราต้องการบันทึกข้อมูล ใส่ข้อมูล Comment เพื่อเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบันทึกบัญชีรายการนี้ นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถเลือกตัว Currency และ Rate ในการบันทึกบัญชีได้ จากนั้นทำการระบุจำนวนเงินที่เราต้องการบันทึกบัญชีว่าเป็นขาเดบิตเครดิต เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ทำการกดปุ่มโอเคเพื่อเป็นการบันทึกรายการบัญชีนี้ และกดปุ่มเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มรายการบันทึกบัญชี กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเหมือนขั้นตอนก่อนหน้าค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลรายการบันทึกบัญชีเรียบร้อยครบถ้วนแล้ว ข้อมูล total amount ในด้านเดบิตและเครดิตเท่ากันแล้ว ให้เราทำการกดปุ่มโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำการกด Save แล้ว ตัวระบบจะแสดง Information Success และทำการกดปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้าง Journal Voucher ใบนี้ค่ะ